สวัสดีจ้ารัตตี้จ้ารัตติ้พากินพาเที่ยว แก่โตไม่ได้จะเด้อ น้ำยาปู vs อันแกงไตปลา มื้อนั้นกินบ่มีเสียง แซ่บนัวว่าซั่นไปซื้อมาใหม่จ้ะมากินอีกเพราะว่ามันแซ่บนะจ๊ะเนื้อปูจุกๆแกงไตปลาเพิ่นก็แซ่บแซ่บจ้ะ มามามากิน โรยด้วย สตอ คือเก่า มันเข้ากัน มันเข้ากันสุดๆ โรยด้วยสตอ แกะสตอเรียบร้อย ผักหลายๆ ผักหนอก ผักหลายๆต้องวางไว้ข้างล่างนะมันจะเด้อ รัตตี้มักกินผักรัตตี้ต้องหาขนมเส้นมากินนำผัก ถั่วถั่วงอก มื้อนี้ไปได้ ใบยาร่วงหรือว่า ใบ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นแหละ มันปูคือเก่าจ้ะ ผักจุกๆเหมือนเดิม โอ้ยอยากกินอันนี้ก่อนขออนุญาตใส่มือก่อนนะจ๊ะ อยากกิน ใบบัวบก ขออนุญาตใช้มือหรือว่ายังไงดี ใช้ส้อมก็ได้หรือยังไง ใช้ส้อมก็ได้นะจ๊ะ ขอกินใบบัวบกก่อนนะจ๊ะ แซ่บก่อน แซ่บมาก ช้อนสด มักขนมเส้นภาคใต้ ผักหลายหลายสะออน มันปู เนื้อปลา ฝาดๆแต่ก็แซ่บ ชอบหมักมันปู คือ อยู่แถวบ้านก็มีขาย จะซื้อยามใดฝาดยามนั้น แต่มากินอยู่พี่ มันคือหวานหวานมันมัน หอม แซ่บมาก ผักหยังอีกเด้อบัดนี้ ผักหยังเนาะ ออกส้มๆ ส้มๆกรอบๆแซ่บอยู่ แต่บ่รู้ว่าผักหยังนะจ๊ะ อืมเจ้า โหระพา โหระพา จะมีให้ใส่มาในถุงขนมเส้นกับพริกทอด ผักเยอะๆสะใจ ตะแคงสดน้ำ อร่อยกว่านี้ไม่มีแล้ว อืม แซ่บมาก ปีกไก่ทอด ไก่ทอดก็อร่อย เจ้านี้แซ่บ ไม่ต้องปรุงมากมาย ใส่แต่เกลือ คิดว่าเป็นแซ่บๆใส่เกลือไหมจ๊ะ อืม แซ่บอย่าบอกใคร <laughs> โอ้พอละพอละครับ แซ่บแซ่บโพแซ่บโพขอบคุณสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้รัตตี้ด้วยกัน กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนติ๊งติ๊งให้รัตตี้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย